ไปเออ
ไปหนองคอก
no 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 ไปเออ ไปอะไรอะศาลากลาง
เลี้ยวเนี่ยเหรอ
ใช่เปิดไฟเลี้ยวขวาไม่ต้องเร่งค่ะ เข้าโค้งก็ต้องค่อยๆไปค่ะ ใครก็จะเร่งกันคะดูรถข้างหลังมีไหมกระจกมอง มองไม่เห็นแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวซ้าย
เปิดซ้ายเอ้ย
เลี้ยวซ้าย ซ้ายแล้วก็ซ้ายแล้วก็ซ้ายอ้าวไม่มีที่ออกกำลังกายแล้วก็ออกนี้หมดละค่ะ เลี้ยวซ้ายซ้ายซ้ายเบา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 เลี้ยวขวาทิ่มโค้งไปเนี่ย เบาๆค่ะค่อยๆไปเร่งหน่อยเร่งเร่งเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายซ้ายซ้ายโค้งไป โค้งจะล้มจะล้มโค้งไป
ไง นั่นไงที่ออกกำลังกายหยุดหยุดคันนะ
เขาทิ้งแล้วเป็นตายแล้วมันหมดสภาพ
คันดา
อ้าวพูดไม่ได้ ดูสิ มันเป็นที่เก็บของไปแล้ว